น้อย เลิฟ
เหมือนวันนี้น้ำประปาไม่ไหล ต้องใช้น้ำปั๊มแล้ว ล้างไม่เกิน3 วินาที
โอ้ย เอา เอา มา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 อันนี้ฮะฮะ อะไรฮะ อันนี้เอาเอาเฮ้ยมา เฮ้ยเอา กินมะขามวะ มา แซ่บปะ
ไปหาแม่แน่จักหน่อย
มือ ไปหายังมี
หาแม่จักหน่อยแน่
บ่
หาแม่จักหน่อยแน่
ไป
คิดถึงแม่
หาวะ มาอยากลองมึงบ่ เอา
นั่นนั่น เอาละเปิดมีด
เดี๋ยวโทรมาก่อนไปโทรมา มา มามา
นั่นเด้ตอหม้ออยู่นั่นน่ะ
มันรักแกเมียมันมา โทรมามาเบิ้ง เอาไปก่อนมาพี่มา
มาอยู่ไก่แม่ ปลอดภัยไว้ก่อนครับพ่อใหญ่เจ๊ก เอามาฉลองหน่อยพ่อ กล้วยหอม ที่ปลูกไว้ กล้วยหอมบ่มไว้ โอ้ย คุมครูแม่ สิเป็นบ่าวเราได้ลืบ พอพอพอ ถึงติถึงติถุงมือถุงมือถุงมือ โอ้ย อ่ะ
โอ้ยฟ้า
โอ้ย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 วิวหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุนห่วงกล้วย คือกอกวนแม่ อ่ะห่วงกล้วยครับห่วงกล้วยสวัสดีใครสวัสดีสวยใครจะสวัสดีสวย
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับพี่ก่อน
เอาใครจะสวยเอา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่
ไม่สวยไม่สวยไม่ต้องเอา
เออกินเอา ไปกินเร็ว
เอาไปเด้อมาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อลูกชายผู้ใดเวลากินน้ำแม่ว่าสันฟ้าวแห้งรุดปากรุดคำ เออผัดกินอยู่น้ำมูเวียงพิมพ์ มาดูมาดู เอา มีอีกบ่ เดี๋ยวพอยาปะหนีออกจากตะกร้าเด็ดขาด บ่มี ไม่มีเคิกเลยครับไม่เคิกเลย เอ้ย นานๆจะได้กินอาหารร่วมกับแม่หน่อย อยู่ไกลกันกับบ่กล้าปล่อยใส่กันหลายดอกค่ะเพราะว่าอันชายเลิฟนั่นชอบรังแกแม่ ขวนแม่ เพื่อแม่มีน้องอยู่ในท้องเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ผมกับแม่ก็อยู่ใกล้กันทุกวันครับโอ้ยโอ้ยญาติกันแล้วเอา โอ้ยแม่กับพ่อแม่เอาลูกกับพ่อลูกเอา เอาญาติแม่แม่จกกับปากนะแม่โอ้ดึง <laughs> โอ้ยคักเทเลิฟคักเทเลิฟ ไปจกเอาน้ำปากแม่เอาแม่กับพ่อแม่เอา มีการเหน็บไว้ด้วย2-3หน่วยเอา ต่างคนต่างเหน็บไว้ มีอีกบอมีอีกบอพ่อ มาครับกล้วยปลูกเองนะครับนี่กล้วยปลูกเองครับ กล้วยหอม หลังบ้านนะครับกล้วยหอมหลังบ้าน เบิ่งดีเนาะญาติกันกินแม่กับลูกกับญาติกันกินเนาะเอาแม่ครับแม่ เปิดไปแม่เสียงไว้ใช้แม่เสียงไว้ใช้ โอ้ยพอมาอีกแล้วพอมาอีกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วแล่นแล้วเอาแล่นแล้วโอ้ยท่านบ่นอท่านแม่บ่นอ โอ้ย พอเอ้ยเร็วๆแน่หิวแห้ง เฮ็ดคือจังบ่ได้กินเนาะลูกเอ้ย
ขับไปดิ ไม่เอา ขับไปสวยไม่เอา ขับไปดีก่อน
ครับสวยๆก่อนครับดีๆ
ขับไปสวย
แม่ก็สวยลูกก็สวย โอ้ยโอ้ยฝ่าวแห้งโอ้ยฝ่าวแห้งโอ้ยลูกผู้ใด ลูกผู้ใดเยอะคือผู้ใด ฮะ ผัดเวลากินน้ำมูแม่มิตรเล่นพอกินกับแม่กลัวแม่แย่งกินโอ้ยลูกไส้เทวดา ลูกคำลูกคูณ
สองหน่วย
หูสองหน่วยเลย งับโอ้จกน้ำปากแม่อีกจกน้ำปากแม่แม่คายออกมาเอาออกมา แม่อย่าเสี่ยงแม่อย่าเสี่ยง เอาให้แม่เก็บตะกร้าให้หน่อยวะ
เก็บมาเก็บมาเก็บมานี่เก็บก่อนลูกเก็บ
แม่เก็บ ลูกไข่เบาง่ายง่ายเออลูกไข่เบาง่ายง่าย
สูงสูง
แม่พิมพ์เก่งจังเลย แม่พิมพ์เก่งจังเลย เอาไปเสียงหาแม่แม่เสียงไว้บ่ใส่แม่เสียงไว้เสียงไว้ใส่แม่ <laughs> แม่เสียงไว้ใส่ แม่คุณก็โยกเสียจัง ไม่กล้าปล่อยเข้าหาแม่นะคะเพราะว่า ชายเลิฟถูท้องแม่แรงมากนะคะเพราะว่า เผื่อมีน้องน้อยอยู่ในท้องเนาะ ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าชายเลิกนี่โอ้ชายเลิกโอ้ยบอกก็บอกบ่ถือชายเลิกว่าสั่น คุณนายทำไมเธอถึงโยกจัง อ้าวขุดดินแล้ว ขุดแบบนี้เหมือนใครขุดเหมือนไผ่ ขุดเหมือนพี่ป๋อง มาดูบวกนี้ พ่อกับแม่ก็ถมไว้เต็มหมดแล้วเลยค่ะ เขาสิ เฮ็ดบวกไว้ที่เก่าก็เลยสิให้พ่อทุบดินออกเลย เฮ็ดเป็นโพรงไว้คือกบนี่ ให้นอนคือกบนี่เอา ผมจะไปงานช้างแล้วนะแม่ ให้กำลังใจผมด้วยครับแม่ แม่แบ่งความกล้าให้ผมหน่อยแม่ แบ่งความกล้าให้ผมสักครึ่งหนึ่ง ของแม่ผมก็เอาครับ น้องเกื้อน้องเลิฟ เลิฟเลิฟเลิฟมานี่ลูกอย่าไปซะ แม่ไปแต่เผายุ่งให้โอ้ยสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว แม่ว่าไว้ถ้าอุดยุ่งให้ย่ำมือแรงปุ่น เอาดึงอ้อยไปสู่แม่กินบ่เอาไปปั่นแม่กินบ่เอาไปสู่แม่กินบ่เอาไปให้แม่กินน้ำได้บ่เอาไปได้บ่ เอาจะไปให้แม่กินด้วยได้ไหมหรือยังไง รอดู เฮ็ดจังไดเอา
ได้มาซักขยะ
กระซากขยะนี่แหละ เพราะว่าไว้ถ้าอุดยุ่งย่ำมือแรง โอ้ยบ่เอาไปให้แม่กินจ่อย
เอาขยะไปพุ่นดูนะ
เอาขยะไปให้แม่ น้อยน้อย
ลูกครับ
แม่ลูกพูดคุยทักทายกันเล็กน้อย แต่โทมัสอยู่ด้วยกันไม่ได้ อุ้ยเบิ่งหอบหนีแม่โอ้ยลูกเอ้ยลูก ลูกเอ้ยลูกลูกเทวดา ลูกคำลูกคูณ ไม่กินแต่เล่น เอาแล้วกอดเสาแล้ว กอดเสาแล้ว กอดเสาแล้ว ที่ไปกินนมแม่เหรอ อย่า นี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ว่าทำไม พ่อเลิฟถึงไม่ค่อยเอาชายเลิฟเข้าหาแม่ จะกินนมแม่อย่างเดียวนะคะดูไปจับนมแม่ จะกินนมแม่อย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่มีน้ำก็ดันแม่ ก็เลยไม่ค่อยเอาเข้านะคะ ก็เดินผ่านกัน จับมือกันเล็กน้อยนะคะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะเลิฟเนาะอยู่ใกล้ๆแม่อย่านะลูกอย่านะเดี๋ยวไปจับนมแม่อยากกินนมแม่ เอ้ย ใหญ่เป็นบ่าวเลย พ่อใหญ่กีกลูกชายเจ้า
ไม่ใช่เจ้า
โตเป็นหนุ่มแล้วจะครึ่งแม่แล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟของเรา
สวยดี
อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดติดตามเราเยอะๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ